อาหารไทยที่ว่าไปสร้างชื่อเสียงอีกแล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็นำเสนอข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะหลายๆประเทศหลายๆสื่อเนี่ยเขาก็ยกให้ประเทศไทยเนี่ยมีอาหารสตรีทฟู้ดที่ดีที่สุดหลากหลายที่สุดอาหารสตรีทฟู้ดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอาหารข้างทางอะว่างั้นเถอะนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เวลาต่างชาติเขามาเที่ยวประเทศไทยแน่นอนเขาก็จะมานะครับติดใจเรื่องของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของอาหารอย่างน้อยๆต้องมาชิมอาหารไทยเวลาไปทำข้อมูลสำรวจนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยอาหารที่เขารู้จักก็ต้มยำกุ้งผัดไทยหรือล่าสุดที่เขาสำรวจเอ๊ะเมนูไหนเนี่ยที่แบบทานแล้วแบบถูกปากที่สุดเนี่ยเป็นไอศครีมมะพร้าวนะ <laughs> ล่าสุดทางในส่วนของ ซี เอ็น เอ็น Travel ซึ่งถือว่าก็เป็นสื่อระดับโลกนะเขาก็ไปจัดอันดับอาหารสตรีทฟู้ดหรือว่าอาหารข้างทางเนี่ยที่ยอดเยี่ยมที่สุดในเอเชียปรากฏว่าเมนูอาหารไทยเนี่ยติดเข้าไปสามเมนูนะก็คือนี่แหละครับไข่เจียวปูข้าวซอยและไส้กรอกอีสาน <laughs> นะฮะ ซี เอ็น เอ็น Travel นะครับสื่อชื่อดังระดับโลกเนี่ยเขาก็ไปจัดอันดับห้าสิบอาหารข้างทางที่ดีที่สุดในเอเชียนะครับเรียกว่าไปคัดมาแล้วจากประเทศต่างๆในเอเชียเมนูอาหารที่มีมากมายปรากฏว่าในห้าสิบเมนูเนี่ยนะท่านผู้ชมครับมีอาหารไทยเนี่ยติดเข้าไปสามเมนูนะครับนี่เมนูแรกครับไข่เจียวปูแล้วเขาบรรยายสรรพคุณด้วยนะบอกว่าเมนูไข่เนี่ยไข่เจียวปูเนี่ยนะครับเป็นเมนูไข่ที่มีรสชาติที่ดีที่สุดไข่กับเนื้อปูเนี่ยเอามาทอดกับไข่ทำให้มันกรอบฟูน่าทานโดยเฉพาะยิ่งทานกับซอสพริกศรีราชายิ่งอร่อยมาดูอีกเมนูครับท่านผู้ชมครับข้าวซอยเขาบอกว่าถ้าไปภาคเหนือเนี่ยก็ต้องข้าวซอยเลยนะเขาบอกว่าเมนูข้าวซอยเนี่ยนะครับมีซุปที่มีเครื่องแกงกะหรี่ผสมกับน้ำกะทิที่เข้มข้นราดบนเส้นบะหมี่น่องไก่หรือว่าจะเป็นเนื้อวัวก็ได้แล้วก็โรยด้วยบะหมี่ทอดนี่อย่างที่เห็นเลยชัดๆเน้นๆถ้าใครไปเที่ยวภาคเหนือเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องไปหาทานสักมื้ออ่ะนะต้องมีข้าวซอยอย่างผมไปเนี่ยทุกครั้งก็ต้องไปแวะทานเนี่ยเมนูเนี่ยข้าวซอยเขาบอกว่าทีเด็ดอยู่ที่ซุปที่มีเครื่องแกงกะหรี่รสชาติถูกปากเหลือเกินนะครับเวลานั่งเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยไปเที่ยวภาคเหนือช่วงอากาศหน้าหนาวแบบนี้นะนี่เมนูทีเด็ดอีกหนึ่งเมนูเมนูสตรีทฟู้ดนะครับอาหารข้างทางไส้กรอกอีสานอันนี้ผมว่าสตรีทฟู้ดของแท้นะครับไส้กรอกอีสานไข่เจียวปูกับกับข้าวซอยนี่มันอาจจะไม่ค่อยสตรีทฟู้ดเท่าไหร่นะแต่ตัวเนี้ยเนี่ยนี่สตรีทฟู้ดแท้เลยนะครับเป็นสตรีทฟู้ดมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะครับโดยเขานำไส้กรอกหมูเนี่ยไปปรุงรสผสมข้าวเหนียวกระเทียมนำไปหมักตากแห้งจนมีรสชาติที่เปรี้ยวถูกปากไหนว่าไปเดินตลาดนัดตลาดสดไหนก็ต้องเห็นครับนะครับย่างข้าวไส้กรอกอีสานเนี่ยมันหอมน่าทานเหลือเกินมีทั้งไส้หมูวุ้นเส้นมีทั้งแบบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวเผ็ดไม่เผ็ดนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเมืองนอกเขาอาจจะมี smoky bite ไส้กรอกชีสเจอของไทยครับไส้กรอกอีสานสุดยอดสตรีทฟู้ดคือใครที่ไปเดินตลาดนัดตลาดสดต้องเคยลองอย่างน้อยสักไม้ละกี่บาทไม่รู้เนี่ย ห้า บาท สิบ บาท ยี่สิบ บาทเนี่ยนะถ้าเป็นหมูล้วนๆนี่ยี่สิบ บาทอ่านะครับรสชาติถูกปากไส้กรอกอีสานนี่แหละครับท่านผู้ชม สาม เมนูสตรีทฟู้ดที่ ซี เอ็น เอ็น Travel บอกว่าแม่มันสุดยอดเหลือเกิน มาประเทศไทยนี่ต้องลิ้มลอง และท่านผู้ชมคิดดูว่าชาวต่างชาตินะครับพอเขาตั้งใจว่าเดี๋ยวจะมาเที่ยวประเทศไทยซะหน่อย จะไปดูขนบธรรมเนียมประเพณีไปเที่ยวชมธรรมชาติที่สวยงาม พอเขาไปเจอบทความในเว็บไซต์ ซี เอ็น เอ็น Travel ว่าเนี่ยอาหารสตรีทฟู้ดนะครับที่สุดยอดของไทยเขาก็ต้องอยากมาลิ้มลอง ไข่เจียวปูข้าวซอย แล้วก็ไส้กรอกอีสาน แบบนี้แหละนะครับ เรื่องเอาอาหารมาดึงดูดคนมาสร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศไทย เขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่ตอนนี้ภาครัฐกำลังเน้นนะครับในการที่จะใช้ซอฟต์พาวเวอร์นี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเที่ยวประเทศไทย ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเราเน้นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า ห้า เอฟ แรกนี่ก็คือ food อาหารเนี่ยก็นำเสนอไปแล้ว อย่างน้อยๆ ล่าสุด ซี เอ็น เอ็น Travel เลือกมาแล้ว สาม เมนู แต่ก่อนหน้านี้ก็มีอีกมากมายนะท่านผู้ชมครับ ก็เคยนำเสนอข้อมูลไปในรายการของเราแล้วล่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัดไทย ต้มตำก็ได้นะ ต้มยำกุ้ง ไอศครีมมะพร้าว โอ้โห เยอะแยะมากมาย ข้าวเหนียวมะม่วงก่อนหน้านี้เห็นไหมฮะดังไปทั่วโลกนะฮะก็ถือว่าเป็นทีเด็ดเรื่องของอาหาร แม้แต่เราจะไปเที่ยวประเทศไหนเราก็อยากจะไปลิ้มลองอาหารประจำชาตินะเขาก็เหมือนกันครับ เวลาจะมาเที่ยวประเทศไทยของเรา โดยเฉพาะยิ่งเวลาสื่อ หรือแม้แต่เวลานักท่องเที่ยวเขาโหวตกันเองเนี่ยแล้วปรากฏว่าเขาเลือกอาหารไทยเนี่ยเป็นสุดยอดเมนูอย่างเงี้ยนะมันก็ถือว่ากลายเป็นตัวที่จะดึงดูดชาวต่างชาติให้มาลิ้มลอง นี่ก็คือซอฟต์พาวเวอร์ตัวที่หนึ่งนะครับ F ตัวที่สองก็ฟิล์ม ภาพยนตร์วีดิทัศน์ต่างๆ นี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่จะดึงดูดนักเที่ยวได้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เคยมีเคสกรณีที่มีภาพยนตร์นะมาถ่ายทำในประเทศไทยนะ Lost in Thailand นั่นก็ผมจำชื่อไม่ค่อยถนัดนะ เป็นชาวจีนเนี่ยที่เขามานะครับถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยแล้วพอไปฉายนี่นะครับปรากฏว่าโอ้โหทำเงินมโหฬารเลย แล้วก็เลยกลายเป็นให้คนจีนเนี่ยนะเดินทางมาเที่ยวไทยตามรอยหนังเรื่องนี้สนุกสนานมากเลย ตั้งแต่กรุงเทพไปยันภาคเหนือเห็นไหมฮะเรื่องภาพยนตร์ก็ดึงดูดคนได้ แฟชั่นนี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะแน่นอนครับประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีเรื่องของเอกลักษณ์การแต่งกายที่แตกต่างจากชาติอื่น ล่าสุดนี่เขาบอกว่ามีบรรดายูทูบเบอร์ต่างๆนะของต่างประเทศอย่างของเวียดนามเนี่ยเวลาเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเขาก็จะเช่าชุดไทยโบราณเนี่ยนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปไปเดินชมแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ตามตลาดอะไรต่างๆเนี่ยนี่แฟชั่นนะครับมาแล้วมาแต่งกายแต่งตัวแบบไทยๆก็จะเห็นนะว่ามีคู่รักหลายๆคู่นะต่างประเทศอย่างของอินเดียเนี่ยเขามาแต่งงานประเทศไทยมาแต่งตัวสวมชุดไทยอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมฮะแฟชั่น F ตัวต่อมาครับตัวที่สี่ Fighting เรื่องของมวยมวยไทย แม่ไม้มวยไทยเนี่ยก็ยังคงสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะนะครับเพราะว่าเวลาไปต่างชาตินี้เขารู้เลยนะเพราะมันใช้ชื่อทับศัพท์หรือว่ามวยไทย เป็นศิลปะการป้องกันตัวที่ขึ้นชื่อ แล้วก็มีชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายครับที่มาเรียนมวย นะครับในประเทศไทย ในประเทศไทยก็จะมีค่ายมวยเยอะแยะ แล้วก็เปิดรับชาวต่างชาติให้มาเรียนมวยไทยด้วยนะครับ F ตัวสุดท้ายครับ Festival เทศกาลต่างๆ อย่างเทศกาลสงกรานต์เนี่ยช่วง high season ในช่วงเมษาเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นจุดหมายปลายทางของนักเที่ยวทั่วโลกเลยนะ ที่เขาอยากจะมาเที่ยวประเทศไทย อยากจะมาอาบน้ำเล่นน้ำวันสงกรานต์ในช่วงอากาศร้อนๆเนี่ยนะก็มีอีกหลาย ๆ เทศกาลครับ ของไทยเนี่ยเยอะแยะนะ พัทยา Music Festival งานบอลลูน มีเยอะแยะมากมายที่สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งทั่วโลกเลย นี่แหละครับ ห้า F ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นพลังแรงดึงดูดนะครับ สร้างภาพลักษณ์ให้กับประเทศ แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้มาเที่ยวประเทศไทยนะครับ ซึ่งภาครัฐนี่กำลังเน้นมากเลยนะท่านผู้ชมครับนี่ฮะก็ถือว่าเป็นข่าวดีๆ ที่อาหารไทยก็มักจะได้รับการโหวตการคัดเลือกให้เป็นสุดยอดเมนูเป็นประจำ แล้วก็รอบนี้ก็เป็นคิวของไข่เจียวปูข้าวซอย โดยเฉพาะยิ่งใส้กรอกอีสานด้วยนะ แล้วก็เป็นอาหารข้างทางหรือว่าสตรีทฟู้ดที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเอเชียเลยทีเดียวครับ คัดเลือกโดยสื่อต่างประเทศแล้วก็เป็นสื่อยักษ์ใหญ่อย่าง ซี เอ็น เอ็น Travel ด้วยนะครับ